สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้แอดวายก็จะ พามาทอดปอเปี๊ยะนะคะ ซึ่งแอดวายซื้อมาแล้วก็จะทอดให้หลานเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆหลานจะมาวันนี้เนาะ เด็กๆตัวเล็กๆก็จะมาเล่นด้วยกันเนาะ แอดวายเลยได้ปอเปี๊ยะนี่แหละ แล้วตัวนี้แอดวายก็จะผัดนะคะ แอดวายก็จะผัด มะระเนาะนิดหน่อย ส่วนน้ำเราก็เตรียมไว้แล้วนะคะสำหรับจะลวกมะระเนาะ นี่นะคะ น้ำเราจะ ซอยมะระเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราก็จะผัดใส่หมูเนาะ เป็นอาหารมื้อเช้า ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ให้เด็กๆตอนสายๆ เดี๋ยวสักครู่นี้8 โมง 9 โมงแล้วนะคะ ส่วนพริกแอดวายก็จะทำน้ำจิ้มให้เด็กๆเองนะคะ โดยที่เราจะไม่ใช้เผ็ดเนาะ พริกเราก็ล้างแล้วนะคะ เราก็ใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำแล้วเนาะ เหมือนที่วายเคยพูดซื้อมาจากตลาดสด เราต้องล้างน้ำแล้วก็ ทำให้เขาผึ่งให้เขาแห้งก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ซื้อมาไว้หลายวันแล้วให้เขาเหี่ยวแล้วนะคะ ทีนี้เราจะนำมาใช้เนาะ ล้างก็ต้องใส่ ตะแกรงให้น้ำสะเด็ดก่อนนะคะเพื่อนๆ ส่วนน้ำมันแอดวายก็กำลังจะร้อนเนาะ เสียงน้ำไหล ท่วมเลย น้ำมันกำลังจะร้อนนะคะ เดี๋ยวเรายังแกะกระเทียมไม่เสร็จเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันต่อไป ทำให้เพื่อนๆดูว่าวันนี้เราจะมีเมนูอะไรให้เด็กๆเนาะ เป็นปอเปี๊ยะทอดกรอบนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอชิมกับน้องจีด้าเนาะ ตัวนี้ก็ซื้อเข้ามานะคะ ปกติก็เคยห่อเองค่ะ เคยห่อนะคะ แต่ซื้อแผ่นลำบาก หาซื้อแผ่นปอเปี๊ยะลำบากนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจะซื้อทีก็ต้องสั่งนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะเดินไปตลาดแล้วก็ซื้อมาเลยนะคะ เพราะว่าแผ่นปอเปี๊ยะเนี่ยถ้าไม่สั่งจริงๆเขาจะไม่ทำนำเอามาขายนะคะเพื่อนๆ ต้องมีการสั่งก่อนเนาะ น้ำแอปวายร้อนละ เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเราจะมานำเสนออีกครั้งหนึ่งเนาะ แอดวายก็ ตั้งกล้องไม่ได้เนาะ ก็ต้องถือเอาก่อน มานำเสนออาหาร ว่าง ตอนเช้าๆสายๆให้เด็กๆ ให้เพื่อนๆ ได้มาลิ้มลองด้วยนะคะ ส่วนน้ำแอดวายก็ไหลทิ้งละ นะคะ เมนูปอเปี๊ยะทอดกรอบนะคะเพื่อนๆ ส่วนผัดมะระนี่เรายังไม่ได้เริ่มนะคะ เราจะทำเป็นอย่างๆไปเนาะ เดี๋ยวค่อยรับชมทีหลังนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามเนาะ รอชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ